โอ้ยวิ่งก่อนเลย ต้องไปเตรียมการก่อน ทุกคนฟังพร้อมกันนะ มีใครอยู่ในตู้เย็นไหมถามจริง แต่ตู้นี้เนี่ยไม่แน่ ห้องแห่งความลับที่มีแต่จิ้งจก เงียบจังเลยนะ ส่งเสียงหน่อยแล้วห้องนี้ดีกว่าวิห้ามล็อกห้อง มึงว่ามีป่ะห้องเนี้ย
กูไม่รู้กูไม่ได้เล่น
ดูสภาพข้างในดิ
มึงมาทำอะไรอ่ะบอ กูอยู่ในนี้กูอยู่ในนี้ อย่าลืมกด subscribe สวัสดีค่ะทุกคน บอลวราพิว Bew Varaporn นะคะ เจอกันในคลิปเฉพาะกุดแห่คลิปเฉพาะกิจแห่ถูกแล้ว บอกเลยว่าตอนนี้คนเดียวแล้วก็เปล่าเปลี่ยวหัวใจมากเพราะว่าไม่มีผู้ร่วมอุดมการณ์เนื่องจากว่าถ้าเกิดมีคลิปนี้ขึ้นมาแปลว่าเรากำลังทำภารกิจลับอีกแล้ว Oh my god Oh my god คือทำภารกิจลับที่ไรไม่อยากจะบอกความลับใครเพราะว่าหลุดตลอด
ชอบหลุดกันจริง
เรารู้สึกว่าแบบทุกคนทำงานแบบตั้งใจทำงาน
6,200ถูกปะ ในใบนี้ก็คือ6,000 62,000
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบว่าเชิญทุกคนเนี่ยมาลองเล่นเต้นรำเล่นสนุก
เลละเฮฮาตุงตุง
วันนี้นะทุกคนเราก็จะมาเล่นเกมซ่อนแอบกันแต่ว่าซ่อนแอบในวันนี้เนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่า challenge เพราะว่าเราจะเล่นซ่อนแอบกันในออฟฟิศ เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันในออฟฟิศนะทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้เล่นซ่อนแอบธรรมดาเพราะว่า เราจะแจกเงินรางวัลด้วยสำหรับใครที่แบบว่าซ่อนเก่งเพราะว่าออฟฟิศเรามันก็มีแค่นี้ทุกคนไม่ได้แบบออฟฟิศแบบ10 ไร่อะไรเงี้ยต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้าสมมติใครเนี่ยซ่อนเก่งซ่อนดีเรามีเงินรางวัลให้กับคนที่เราหาไม่เจอแค่ซ่อนเก่งได้ยินไหมแค่ซ่อนแอบเก่งอะ
เป็นเกมที่แบบเราเล่นกันตอนเด็กกับทุกคนแต่
ใครที่ซ่อนเก่งอะรับไปเลย 3,000 แต่ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยพื้นที่น้อยใช่ป่ะทุกคนออฟฟิศเราแบบพื้นที่น้อยเราก็เลยคิดว่าเราจะมีรางวัล พิเศษ ใครซ่อนอยู่แล้วดันไปเจอ น้องบอนดี้ ไม่พูดใครเล่นซ่อนแอบอยู่แล้วดันไปเจอน้องบอนดี้เจลลี่บอกไว้เลยว่าน้องบอนดี้1ซองมีมูลค่า 1,000 บาทสมมติว่าคนที่ซ่อนเก่งที่สุดเนี่ยแล้วดันเจอก็ได้ไปเลย 4,000 บาทแต่ถ้าใครที่โดนโป้งแต่เจอซองน้องบอนดี้โอ้โหรับไปเลย 1,000 บาทโอ้ my god คือแบบทำงานที่นี่ต้องเข้าใจนะแบบว่า แบบ โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยก็คือไม่มีใครรู้เลยก็คือแม้กระทั่งธนินคือไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยโดยกระทั่งตัวเองเพราะว่ารู้ตะกี้ <laughs> ไม่มีใครรู้เลยฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เวลาเตรียมตัวที่จะเริ่มเล่นเกมแล้วเรานัดทุกคน 4:30 แล้วเราก็จะเอา น้องบอนดี้เจลลี่ไปซ่อนฝากด้วยนะคะทุกคนน้องบอนดี้เจลลี่มีประโยชน์นี่กินแล้วผิวแบบ ผิวใสอะ
คือถ้าบำรุงจากภายนอกก็คือแบบใช้สกินแคร์ใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่น
แต่ว่าถ้าบำรุงจากภายในตัวนี้เลยทุกคน2ตัวนี้คู่กันจบเลยคู่ผิวกินง่ายมากแล้วก็แบบเป็นเจลลี่อร่อยมากทุกคนไม่มีน้ำตาลมีฮาลาลทุกสูตรแล้วนะไปกันค่ะทุกคนเอาน้องบอนดี้ไปซ่อนก่อน นี่ทุกคนเรามี big bonus แจก2รางวัลก็คือเป็น2ซองนี้นะ เพราะว่าเราเนี่ยเอา liquid แล้วก็ทำเครื่องหมายข้างหลังเรียบร้อยแล้ว นี่ ติ้ง ติ้ง
อยู่ตรงไหนดีนะ อยู่ตรงไหนดีนะ
เจอแล้ว อยู่ที่นี่หนึ่งอัน ติ้ง นัมเบอร์วันอย่างเนียนเนียนมาก สุดยอดใครจะไปรู้ว่าอยู่ในกระจก นี่นะ เนียนกริบเนียนกริบ โอ้นี่แบบว่าคิวทองมากเลยนะคนเนี้ย รู้เปล่าวันนี้ว่าเราจะมาทำอะไร
ดูจากสภาพแล้วนะ
ทำไม
มันเป็นเรื่องอย่างจีนอีกปะเนี่ย
ท่านอาวุโสมิกจ้อท่านออกมาชมนกชมไม้
นางเสียวอื้อ
ปะเฮ้ยมาแล้วเหรอ
ยัง
ปะพร้อมยัง
ไปไหน
มาเดี๋ยวจะพาไปที่ที่หนึ่ง
เกี่ยวกับอะไร
เร็วๆเรื่องลี้ลับเรื่องลี้ลับ
เออได้
แม่ ไป
ไปไหน
ไปดิพร้อมแล้วอะ
อะไรวะ
เฮ้ยพร้อมแล้วเหรอ เฮ้ยไปดินี่นกน้อยโผบินก็มาสุดยอดอะแล้วเฮียอยู่ไหนวะ ไปตามเฮียก่อนนะอุ้ยโซนิกไปด้วยกันไหมโซนิกโซนิกโดนหมาเห่าอ่ะโซนิกเข้ารถไปเลยโซนิกเฮีย
ดูทำหมูอยู่เนี่ย
10 นาทีแล้วเอามาคืนเลย10 นาที
เฮ้ยครอบครัวเราอะไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
ไปแล้วไปก่อนไม่รอแล้วทุกคนเพราะว่าเราเตรียมให้คุณธนินอัดกล้องไว้แล้ว เฮ้ยทุเรศมากเลยอะท่าอะไรอะ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าหมูที่อยู่ในตู้เย็นจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ทำไมเฮียพูดอย่างนั้นน่ะ
เป็นห่วงหมูพี่ตรงไหนอะ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
ไม่เป็นไรเฮียถ่ายให้แป๊บนึง
อะไรนะ
ซื้อรถใหม่
แม่ไม่เพิ่งรู้อ่ะเช้าป้ายมาส่ง
เอาผ่าน
เฮ้ย
จริงๆคันเก่าเราขายทิ้งไปแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ รู้ว่าบิวซื้อรถใหม่เหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
มีโบนัสให้ทุกคนเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยวิ่งก่อนเลย ต้องไปเตรียมการก่อน หยุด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 ทุกคนหยุด
ออกให้หมดเลยออกให้หมดเลยนะวันนี้
ปิดออฟฟิศเลย
ใช่ใช่ปิดออฟฟิศแล้ว
ไปให้หมด
ปิดออฟฟิศแล้ว อะไรวะ หยุด
อ่ะพร้อมยัง
เกิน5 นาทีแล้ว
ทุกคนฟังพร้อมกันนะมันคืออะไร
เฮ้ยมาโทรศัพท์ยัง
กูว่าขายออฟฟิศแน่เลย
บาสถ้ามันดึกตรงนี้มันก็ไปดึกกับเอิง
พี่นินยังไม่รู้เรื่องเลย
พี่นินไม่รู้แค่รู้ว่าตั้งกล้องอ่ะ
บิวจะเซอร์ไพรส์อะไรก็ทำเถอะ ห่วงหมูเนี่ยเร็ว
อ่ะ 5
4 3 2 1 มา
มันจะนับ500 499
499 400 408
จะได้โทรบอกว่าหมูไปให้หมาข้างบ้าน
ไม่ใครรู้แต่ทุกคนฟังนะพร้อมกัน5 4 3 2บิวจะให้ทุกคนซ่อนแอบในออฟฟิศ ไปเลย ถ้าบิวหาใครไม่เจอ ภายใน10 นาทีบิวให้ไปเลย 3,000 ไอ้บอยจะร้อง ภายในออฟฟิศนี้เท่านั้นห้ามออกข้างนอก
มีน้ำตาจริงๆอันนี้คือมีน้ำตาจริง
แต่บิวมีซองบอนดี้2ซองซ่อนอยู่ในออฟฟิศถ้าใครเจอบวกให้อีก 1,000
อุ้ย
ไปเลยค่ะบิวไปรอข้างนอกนะเดี๋ยวอีก5 นาทีบิวเข้ามาบิวให้เวลาแอบ3 นาทีนะไปแล้ว เดี๋ยวเราไปรอทุกคนที่สวนสาธารณะนะทุกคน3 นาทีเริ่ม ได้เวลาแล้วคราวที่แล้วเราเล่นซ่อนแอบกัน ไปดูได้คลิปซ่อนแอบทั่วหมู่บ้านคราวนี้เราจะเล่นซ่อนแอบกันในบ้านหลังนี้เราจะกดกิ่งเพื่อความยุติธรรม กดกิ่งแล้วนะเพื่อความยุติธรรม คือเสียงขำมาแล้วอะคือบิวบอกเลยว่าถ้าจะหาคนที่บ้านเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง โอเคถ้าไม่ตอบแปลว่าพร้อมแล้วนะเริ่มเลยว้าย อะไรอะ เฮ้ยคืออะไรอะ มึงทำอะไรอะ โบเป็นไร ไอ เฮ้ย นี่คือออฟฟิศร้างปะเนี่ยมันคือออฟฟิศร้างอะหักเงินเดือนให้หมดเลยเนี่ยไม่ยอมทำงานเนี่ยตัดคลิปทิ้งไว้เนี่ยคือแบบแป๊บเดียวสามารถทำให้ออฟฟิศร้างได้หมดเลยอะ มันล้างเลยล้างจนสะอาดเลย เริ่มเลย จับเวลา15 นาที มีคนอยู่ในตู้เย็นปะวะ ถ้ามีนี่คือพีคมากเลยนะ อุ้ย อะไรอะเสียงใครอะ อันนี้คงไม่มีอะไรหรอก ต้นไม้แล้วก็ ไม่น่าเลยก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู เปิดออกดูมีใครอยู่ในตู้เย็นไหมถามจริง ไม่น่าหรอกนะ แต่ไอ้ตู้นี้เนี่ยไม่แน่ ห้องแห่งความลับที่มีแต่จิ้งจก <laughs> กูว่าแล้วกูเจอไอ้นี่คนแรกตลอด เฮ้ยทำไมเจอง่ายขนาดนี้ เฮ้ยหาเจอคนแรกเลยโคตรเก่ง มีเพื่อนปะเนี่ย มีชวนตูนเป็นอะไรกับการที่แบบหาเจอคนแรกตลอดเลยจะเบื่อแล้วเนี่ยหน้าแบบเนี้ย
ตูนนี่คราวที่แล้วผมยาวนะเจออีกแล้วตอนผมสั้นเจอคนแรกแล้วคือเหนื่อยมาก
โอ้โห เงียบจังเลยนะ เงียบจังเลยนะส่งเสียงหน่อยแล้ว ห้องนี้ดีกว่าอุ้ยห้ามล็อกห้อง มีห้องนอนห้อง Care Bear ไปรวมตัวกันตรงไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้ยไม่เห็นเลยมั้ง ป้องสองคนรวด ไอห้องเนี้ยน่าสงสัยที่สุดเฮ้ยเปิดถ้าไม่เปิดจะพังเข้าไปแล้วนะ เปิดที่เปิดสิ เปิดประตูให้น้องหน่อย ป้องป้อง โอ้โหมันร้ายนะเนี่ยมันร้ายเลยนะเนี่ยใครเนี่ย ไม่เอา ไม่มีไม่มีหาซองบอนดี้ได้นะหาซองบอนดี้ได้นะ โอ้โห ห้องนี้ไม่น่ามีใครอยู่หรอกมั้ง เขาบอกว่าเวลาตีผึ้งต้องตีให้แตก บอกอุ้ยมันไม่ยอมออกมันดู อ้าวนันนี่ ขอโทษ
ตีพึ่งมันต้องตีให้แตก
คนนี้ขอโทษ
I'm sorry.
โอ้โห บอกเลยห้องน้ำห้องโอ้โหไม่เห็นเลยมั้งเนี่ยเงาน่ะ ไหนวะไม่น่ามีมั้งห้องเนี้ยทุกคนว่ามีไหมห้องเนี้ย ไหนวะ
ไม่น่ามี
มึงว่ามีป่ะห้องเนี้ย
กูไม่รู้กูไม่ได้เล่นกูไม่รู้กูไม่ได้เล่น
ป้อง
กูคงไปหาเฮียโบสงสารเฮียเฮ้ยถ้าโบแอบกับเฮียป่านนี้โบคงชนะไปแล้วมั้ง
แต่คนจะรวยอย่ามายุ่ง
วิ่งคนจะรวยอย่ามายุ่ง
ดูสภาพข้างในดิ
เอ๊หายไปไหนนะ มึงมาทำอะไรอ่ะโบ
ฮะ
มึงมาทำอะไร
กลัวนะ
เออมึงมาทำอะไร
กูมาเดินเล่นเนี่ย
โบมาหาใคร
เล่น
โอ้โหร่มเนี่ย มากอะนะ
โอ้เห็นได้ไงวะน่ะ
บอกเลยนะว่าเนี่ยลังเนี้ยคือลังที่ลูกค้าให้มา แล้วเป็นลังที่แบบเราอยากได้มากอะบอกเลยว่ามันเป็นแบบ rare item บอกเลยว่า
กูอยู่อย่างนี้กูอยู่อย่างนี้ เตะแม่งแล้วหัวกูสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
มันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนเอาขยะทับใส่ตัวเองตอนแรกกูเกือบจะอยู่กับมันข้างในแล้วดีนะกูไม่อยู่อ่ะ
ตีเพิ่มต้องตีให้แตกกูว่าเนี้ยแว่นแม่กูว่าเนี้ยแว่นแม่
เฮ้ยแกเก่งเรื่องการซ่อนแอบมากอะถ้าเป็นแม่อะ
แม่ทำได้ยังไงอ่ะ
ไม่เหลือเลยคนเดียวปะเฮ้ยหาซองมานี่เจอใครเจอได้เลย
ได้เฮียบอกเฮียกลับได้ยัง
ยัง
เนยออกมาเฮียให้หา5,000
บอกเลยว่าอาจจะอยู่ในนี้เพราะว่าเนยชอบอยู่โซนครัว
เนยเนี่ยชอบอยู่โซนครัวเขาเป็นคนแบบรักครัวมาก
ไอ้เนยมันซ่อนยังไงอ่ะ
เนยออกมาเออเนยเฮียรีบ
เนยนอนอยู่ใต้นี้ป่ะเนี่ยแทรกตัวยาวๆอยู่ในนี้ป่ะ
แต่ว่าห้องนอนอ่ะเขาว่าเนยอยู่ห้องนอน
เฮ้ยมันนอนอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย เนยมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อลืมหายที่นึง อุ้ยอยู่แทงน้ำปะวะ นี่กลัวกบอ่ะ อย่าบอกนะเนยอยู่ในถังขยะ
เข้าไม่ได้ พี่ว่ามันเปิดท่อฝานั่นน่ะเขาเรียกอะไรนะแทงน้ำแล้วลงไปในนั้นป่ะ
ลุงทำอะไรอ่ะ โอ้ยเห็นแล้วกล้อง นี่ ซองวันนี้อยู่ชั้นบนอันหนึ่งอยู่ชั้นล่างอันหนึ่ง
เฮียว่าเอากล่องมาให้เขาดูก็ได้วะเนี่ยเป็นบอนดี้
ไม่เป็นซอง
เอาเป็นกล่องเลยโฆษณาเลยว่าเป็นกล่อง
บิวไม่ได้จะโฆษณาบิวให้เล่นเกม
ใบให้เพิ่มว่า ไม่ได้อยู่ในที่เห็นได้
อ้าวเหมียวหาในตู้คีบเฉย เจอไหม
ไม่เจอ
เป็นซองสูตรผิว2อัน
เป็นสีเลยเหรอ
พีชหนึ่งราสเบอร์รี่หนึ่ง
ไม่ถึงไม่มีเยลลี่อยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่แต่ว่า มี liquid อยู่ข้างหลัง อ่ะข้างบนเจ๊ใบให้ว่าอะไรป่ะใบให้ว่าอยู่ในห้องพี่นินว้าย มันสอดแทรกอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่ง อ่ะใบให้เพิ่มนะใครได้คือได้เลยนะ
อุ้ยเจ๊
ห้า
กูว่าอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเลย
ใช่อยู่ในห้องน้ำ
เร็ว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  พี่เดนินโก
ไม่ใช่
ไอ้เนยเจอเหรอ
เนยเจอสุดยอดอ่ะ
ไอ้นี่เล่นเกมได้ตลอด
ไม่ละข้างล่างอ่ะไปหาข้างล่างนี่ไปหาข้างล่าง
อะไรไม่มี
บอกให้คำใบ้ต่อไปนะคำใบ้ต่อไปนะไม่ได้อยู่ในบ้านอันเนี้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่นอกบ้านหมายถึงข้างนอกไม่ใช่ในออฟฟิศ
กูว่านี่เลย ของเล่นใหม่จริงกูเปิดแล้วมันไม่มีกูเปิดแล้วเหมือนกัน
อะไร
กูว่าในรถพี่ธนี
ไม่ได้อยู่ในรถอย่าคิดเยอะเลยอ่ะห้ามคิดเยอะ เร็วเร็วเร็วไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะไปอีกทีนะเป็นที่ที่คนสงสัยเยอะที่สุด
รถ
ไม่ใช่รถ อุ้ยมีการคุยที่ดินนะ ไม่ได้อยู่ในดินค่ะมันบอกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น เอาเร็ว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  หนอ
อยู่ในนี้เหรอวะ
ใต้ตูดเหรอ
มีแต่คนคุยดินน่ะ มันไม่ใช่อยู่ในดิน
กลับไปวันนี้หนูฝันแน่แก
เกินไป ไอ้นายช่วยอีกแล้ว เอาโอเคมาแม่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไปคลิปเฉพาะกิจทุกคนต้องรีบไปถ่ายงานต่อ
5,000เลยเหรอวะ
ไปก่อนแล้วทุกคน
เอาไม่ถึง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนก็คือเป็นคลิปเฉพาะกิจมากๆนะคะ เป็นการเขาเรียกว่าให้คนในออฟฟิศออกกำลังกายรู้เลยนะว่าใครที่มี skill ในการหาอันนึง
ไอเนยชนะทุกเกม
โอเค ก็เจอคนแรกเหมือนเดิมใช่เจ๊เปิดมาอย่าบอกนะไอ้ตูนอะ
กูเอากระทะมาด้วยอะ
มาทำอะไรนะ
มาปิดคลิป แค่ให้รู้เลยถ่ายวิดีโอแล้ว
ไม่มันบอกว่าถ้ามันไม่ได้มาปิดคลิปคือมันไม่ได้เลยมันรักมาก
ใช่รู้ว่าไม่ใช่เรื่องดี
เธอไปหน่อยเธอไปหน่อย
เรื่องดีเอาเว้ยไปดูได้เลยเดี๋ยวไปดูได้เลยเรื่องดีไม่ดี
อุ้ยเฮ้ย เกือบเหยียบเท้าอ่ะแกให้ทายว่ามีหนึ่งเดียวที่ชนะ
เนย
แม่งหาเจอสองซองเลย
จริง แม่งเฮ้ยจริงปะเนี่ยคราวหน้าเฮียขอเสนอ
เสนอว่า
ขอซอยบ้านทั้งซอยแค่นี้พอดีกว่าออฟฟิศมันง่ายไป
ซอยบ้านเรา อันนั้นคือแบบเราตัดพี่ตัดน้องไปแล้ว
ไปละจบแล้วทุกคนเขาได้ดีแล้วเขาก็เป็นอย่างเงี้ย
มันไปแล้ว เขาได้ดีแล้วเขาลืมแล้ว
เขาลืมพูดกำพืชอะไรอย่างเงี้ยเขา
คือแบบขับเบนซ์แล้วไง
มันเป็นอย่างนี้แหละ
พูดอะไรนะ
มันลืมกำพืช ไอ้โบเฮียไปด้วย
ลืมคำพูด โอเคทุกคนนี่เดี๋ยวรีบไปทำงานของจริงไปคลิปเฉพาะกิจของจริงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปก่อนละค่ะทุกคนถ้าคลิปหน้าอยากทำอะไรอีกคอมเมนต์มานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะทุกคนบาย
ไป
รักน้องสาวไง
รักมากรักมากน้องสาวทั้งสองคนเลยอีกคนนึงคอยรับคอยส่งอีกคนนึงก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ครอบครัวเรามีชื่อเสียง มึงดูดิมึงสภาพพี่ชางดิ ต้องแบกกระทะไปแบกกระทะมาเนี่ย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย